อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ ทักษิณเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันนะหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ อยู่สุขสบายที่ประเทศดูไบแต่จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการจับกุมฮะ ทั้งที่มีหมายแดงจากอัยการสูงสุดอยู่แล้ว แต่อัยการสูงสุดยังไม่มีการประสานงานบังคับใช้กฎหมายไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีจึงเป็นที่มาของการแสดงความคิดเห็นรายวันนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการแสดงความคิดเห็นของทักษิณลักษณะเช่นนี้ยิ่งส่งผลดีนะครับ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในอนาคตอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเรื่องราวของบัตรคนจน ที่ปรากฏว่าทักษิณเคยหาเสียงไว้แต่คราวนี้ ในส่วนของรัฐบาลก็เอามาทำนโยบายของรวมไทยสร้างชาติจะขยาย เงินให้กับบัตรคนจนเพิ่มเติมปรากฏว่าทักษิณ ก็ด้อยค่าบูลลี่บัตรคนจนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แล้วคุณจะให้คนจนเหล่านี้ พึ่งพาแต่เบตลอดแล้วคุณคิดว่าจะหางานให้เขาทำยังไงจะสร้างเขา ยังไงของเพื่อไทยนี่เขามีซอฟต์พาวเวอร์ไปไปขุดมาเลยครอบครัวละคนเอามาเลยมาฝึก อ่าเพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องพึ่งพาในที่สุดบัตรคนจนเนี่ยไม่ต้องไปเลิกหรอก บัตรคนจนจะถูกเมิน
อืม อืม
เพราะมันไม่มีความหมายเลย
อืม
สำหรับคนที่ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยบัตรคนจนเนี่ยจะถูกเมินไปเองโดยที่ไม่ต้องเลิก เพราะอะไรไหมเพราะว่าเขาจะมีรายได้ที่มันเหนือกว่าพันบาทเยอะ
อืม
หลักการใหญ่คือว่าอะไรที่ทำได้น่าจะทำก่อนนะครับอย่าอย่าเอาอย่าอย่าหยิบยกเอาเรื่องที่ยากมาแล้วก็มาอธิบายว่าถึงทำไม่ได้ถ้าอะไรพอช่วยเหลือได้ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยนะครับได้รับการเลือกเข้ามาเนี่ยเราเราเรา เราให้ความมั่นใจว่าเราจะพยายามทำให้ได้นะครับ
แล้วปัญหาอะไรที่ควรจะแก้ไขก่อนนะคะ หลังจากที่ได้รับฟังเสียงสะท้อน
อ๋อผมว่าไม่มีครับไม่มีอะไรที่ต้องก่อนก่อนนะครับเพราะปัญหา หกเจ็ด ข้อที่พูดกันมานี่เป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้น นะครับต้องแก้ไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่าเริ่มขบวนการการแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับ
พื้นที่คลองเตยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หลายพรรคหลายพรรคเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ กวาดที่นั่งตรงนี้ไปให้ได้อย่างพรรคเพื่อไทยรอบนี้เนี่ยเรามาเพื่อที่เรามาเนี่ยก็ต้องอยากจะได้ที่นั่งตรงนี้เนี่ยเพื่อไทยมีจุดเด่นอะไรเพื่อที่จะให้คนคลองเตยได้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 ตัดสินใจเลือกไหมคะ
ผมผมผมพูดแทนพรรคอื่นไม่ได้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเรามีเรามีบิ๊กเบน ซึ่งจริงๆเราอยู่ในพื้นที่มา สิบเจ็ด ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับผมว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของเรานะครับแล้วก็เหมือนกับทุกๆเขต เหมือนกับทุกท้องที่ที่เราลงไป นโยบายเป็นเรื่องหลักของเราเราเคยทำมาเราคิดใหญ่ ทำเป็นนะครับแล้วเคยทำมาก่อน แล้วก็เราหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้กลับมาทำอีกนะครับ
หลังจากนี้ฮะคุณเศรษฐาจะลงพื้นที่หาเสียงกับพรรคเพื่อไทยฮะทุกเวทีทุกจังหวัดไหมฮะ
จะพยายามครับจะพยายามไปครบครับจะพยายามไปครบทุกเวทีทุกจังหวัดแล้วจะเราเราก็จะพยายาม ในในขั้นตอนแรกก็คงไปฟังปัญหาก่อนนะครับจะรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็จะได้มามาถกกันภายในพรรค แล้วก็หาทางแก้ไขนะครับแล้วก็นโยบายก็คงทยอยคลอดออกมาเรื่อยๆ
เห็นเมื่อเช้า
ภาพลักษณ์คุณเศรษฐาครับเหมือนกับว่าเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยฮะอาจจะ ตอบสนองเหมือนกับกลุ่มกลุ่มบนเนี่ยฮะแต่พอไปต่างจังหวัดเนี่ยฮะเราจะขายภาพตัวเรายังไงให้เข้าถึงชาวบ้านนะครับ
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการขายมันมันเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลเป็นเรื่องของการเข้าใจ ว่าชาวบ้านชาวนาชาวสวนชาวไร่หรือคนที่อยู่ชายขอบของสังคมมีความต้องการอะไร
กระบวนการวิเคราะห์ก็ทักษิณก็บอกว่า บัตรคนจนเนี่ยนะแน่จริงก็ นะหาเงินมาให้ได้จะเอาเงินมาจากไหนมาให้บัตรคนจนที่ผ่านมาเรื่องบัตรคนจนทักษิณเคยหาเสียงไว้แต่ไม่สามารถที่จะทำได้ นะครับต่อมารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาทำได้จริงๆจังๆนะฮะจาก หนึ่งพัน บาทจะขยายเป็น สองพัน บาท นะฮะปรากฏว่าเพื่อไทยก็บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนนะสิ่งที่ตามมานะทักษิณก็ออกมาเคลื่อนไหว นะ รวมไทย นะพรรครวมไทยก็บอกว่านะรวมชัยสร้างชาตินะก็บอกว่า แน่จริงก็เพื่อไทยก็ให้ยกเลิก บัตรคนจนเลยให้ประกาศเลยนะทักษิณก็บอกไม่ต้องประกาศหรอก นะเรื่องของบัตรคนจนเนี่ย นะจะมีซอฟต์พาวเวอร์ทำให้คนจนเนี่ยมีรายได้มากขึ้น จนไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้บัตรคนจนอีกต่อไป นะฮะและที่สำคัญเขาก็ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ถึงนโยบายวิสัยทัศน์ของนักคิดของพรรคการเมืองต่างๆนะฮะโดยโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ มองว่านักคิดของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ค่อยอยู่แล้ว นะครับร่อยหรอเหล่าบรรดากุนซือในพรรคประชาธิปัตย์ร่อยหรอแทบจะไม่มี ในขณะที่คุณชวนหลีกภัยก็ยอมรับนะฮะว่าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เปลี่ยนไปมาก ไม่ใช่งานสังเคราะห์ ทักษิณก็พูดอย่างเงี้ย และยิ่งใกล้เลือกตั้งทักษิณจะทำสิ่งเดียวคืออวยลูกของตัวเองอวย พรรคของตนเอง นะฮะ อุ๊งอิ๊งก็ปฏิเสธว่าทักษิณไม่ได้ด้อยค่าบัตรคนจน นะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องของบัตรคนจนเนี่ยก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งแหละ นะที่ปรากฏว่าได้รับเงินก้อนนี้และมีความจำเป็นจะต้องใช้ แต่ประเด็นตอนนี้นะนักการเมืองก็ใช้มาในการหาเสียงนะฝ่ายที่สู้ไม่ได้ที่อ้างว่าแลนสไลด์แลนสไลด์จะชนะแน่นอนถล่มแน่นอน ถล่มทลายแน่นอน มีพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองฮะ ที่ใช้วาทกรรมนี้ ก็เป็นเพื่อไทยและก้าวไกลที่ใช้วาทกรรมเดียวกันเนี่ยบอกว่าจะชนะถล่มทลายแน่นอน พรรคอื่นจะพ่ายแพ้พรรคฉันเนี่ยถล่มทลาย โดยมุ่ง เพียงประโยชน์ของพรรคตัวเองเป็นสำคัญ นะครับตอนนี้ก็เศรษฐาทวีสินนะซึ่งใกล้ชิดกับทาง ยิ่งลักษณ์ก็ออกมาเดินหาเสียงเป็นครั้งแรก แล้วก็พังเพื่อไทยก็มีการเปิดตัว นะครับสสเพิ่มขึ้นนะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับสิ่งที่ทักษิณมีการเคลื่อนไหวตอนนี้ผมเรียกว่าเป็นการหาเสียงนะครับให้กับพรรคเพื่อไทย ก่อนที่จะมีกฤษฎีกาการเลือกตั้งนะครับอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ ทักษิณเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันนะหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ อยู่สุขสบายที่ประเทศดูไบแต่จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีการจับกุมฮะ ทั้งที่มีหมายแดงจากอัยการสูงสุดอยู่แล้ว แต่อัยการสูงสุดยังไม่มีการประสานงานบังคับใช้กฎหมายไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีจึงเป็นที่มาของการแสดงความคิดเห็นรายวันนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองการแสดงความคิดเห็นของทักษิณลักษณะเช่นนี้ยิ่งส่งผลดีนะครับ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในอนาคตอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขต แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เมืองนอง